สวัสดีค่ะ อยู่กับเก๋อีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Ford เก๋ Channel Ford พระประแดงนะคะ วันนี้เก๋จะมารีวิวนะคะ เจ้า Next-Gen Ranger ตอนเดียว สี่คูณสี่ นะคะ คันนี้บอกได้เลยค่ะ ดุดันจริงๆนะคะ ในส่วนของราคาของคันนี้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดพัน นะคะ ตัวของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ คันที่เก๋มารีวิวนะคะ เป็นสีดำนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ คันนี้นะคะ จัดจ้านดุดันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมนะคะ ว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างค่ะ เลยนะคะ ได้มีการเปลี่ยนตัวกระจังนะคะ เป็นทรงแรปเตอร์นะคะ ฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ F O R D นะคะ ทำเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกฟอนต์เลือกสีฟอนต์ของตัวอักษรได้นะคะ พร้อมด้วยไฟจิ๋วนะคะ สีเหลืองนะคะ สามจุดนะคะ บนตัวกระจังนะคะ ไปดูในส่วนของตัวไฟกันเลยค่ะ ไฟนะคะ เดิมของเจ้าตอนเดียว สี่คูณสี่ นะคะ เป็นไฟมัลติรีเฟลกเตอร์นะคะ คันนี้นะคะ ได้เปลี่ยนนะคะ เป็นตัวไฟนะคะ แบบโปรเจคเตอร์เต็มระบบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของลูกแก้วนะคะ คันนี้ติดตั้งเป็นสีแดงนะคะ หรือ Red Eye นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟวิ่งกลางวันนะคะ เราก็ติดตั้งให้นะคะ ในรูปแบบของ C-Cam นะคะ แล้วก็ติดตั้งนะคะ เพิ่มเติมนะคะ เป็นข้อไฟหน้านะคะ ให้เป็นข้อไฟ หน้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะ ชิ้นใหญ่เลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ติดตั้งนะคะ เป็นกันชนเหล็กนะคะ พร้อมด้วยห่วงโอเมก้าสีแดงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวท้ายนะคะ มีการติดตั้งนะคะ เป็นแท้งกันกระแทกให้ด้วยนะคะ บนฝากระโปรงนะคะ ติดตั้งนะคะ เป็นสกู๊ปนะคะ ทรงนี้นะคะ ทำเป็นสีทูโทนนะคะ สีดำเงานะคะ ตัดด้วยดำด้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ไฮไลท์นะคะ อยู่ที่ตัวล้อเลยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแม็กนะคะ เป็นล้อยี่สิบนะคะ ออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่นะคะ ในส่วนของตัวไซส์ยางนะคะ ให้อยู่ที่ สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวแม็กนะคะ เป็นของแวมไพร์ แล้วก็คันนี้นะคะ ได้มีการยกนะคะ หน้า สาม นิ้ว หลัง สาม นิ้วนะคะ แล้วก็มีการติดตั้งนะคะ ลูกหมากกันโคลงให้ด้วยนะคะ มีการติดตั้งนะคะ คิ้วล้อ หก นิ้วนะคะ คันนี้ติดตั้งแบบมีหมุดด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของบันไดข้างนะคะ คันนี้ก็ติดตั้งนะคะ เป็นทรงตะแกรงนะคะ เพื่อให้ในการบำรุงรักษาง่ายนะคะ ดินนะคะ ล้างทำความสะอาดง่ายเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบ้ารองมือนะคะ ก็ติดตั้งให้นะคะ เอาไว้กันรอยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็มีไฟเลี้ยวด้วยนะคะคันนี้ในส่วนของกันสาดนะคะก็ติดตั้งให้นะคะเดี๋ยวด้านท้ายนะคะตัวไฟของเจ้าตอนเดียว สี่คูณสี่ นะคะก็เป็นไฟ multi-reflector นะคะพร้อมด้วยเสริมหล่อคันนี้นะคะติดตั้งเป็น ครอบไฟท้ายนะคะชนเลยนะคะคันนี้ติดตั้งเป็นกันชนเหล็กนะคะพร้อมด้วยห่วงโอเมก้านะคะสีแดงทั้งสองข้างนะคะแล้วก็จะมีเป็นตัวเลขนะคะบ่งบอกถึง สี่คูณสี่ นะคะของคันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ เข้ามาอยู่ในห้องโดยสารนะคะของตอนเดียว สี่คูณสี่ นะคะตัวเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะมาจากโรงงานเลยนะคะและส่วนของตัวคอนโซลนะคะก็เป็นสีดำด้านนะคะแลดูบึกบึนเลยนะคะส่วนหน้าจอนะคะเป็นหน้าจอตรงกลางนะคะแบบสัมผัสนะคะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะสามารถเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay Auto Android ให้ด้วยนะคะรองรับในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass ให้ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตอนเดียว สี่คูณสี่ นะคะก็จะมีดิฟล็อกหลังนะคะเป็นไฟฟ้านะคะสายชาร์จนะคะช่อง ยู เอส บี นะคะหนึ่งจุดนะคะ Type C ให้หนึ่งจุดนะคะพวงมาลัยของคันนี้นะคะ Ford ก็ให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะแล้วจอดิจิตอลเรือนไมล์นะคะก็เป็น แปด นิ้วนะคะรองรับเมนูภาษาไทยแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวกุญแจนะคะก็เป็นกุญแจรีโมทหนึ่งดอกนะคะแล้วก็เป็นกุญแจสำรองหนึ่งดอกถึงแม้จะเป็นตอนเดียว สี่คูณสี่ นะคะคันนี้นะคะ Ford ก็ยังให้นะคะไฟเปิดปิดอัตโนมัติมาด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะเก๋พาชมรอบคันคันนี้แล้วนะคะบอกได้เลยค่ะว่าคันนี้ดุดันจริงๆนะคะเอาไว้นะคะเข้าไร่เข้าสวนลุยสายลุยนะคะคันนี้นะคะตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่งนะคะเหมือนเจ้าคันนี้นะคะหรือจะ หรืออยากจะสอบถามเกี่ยวกับตัวรถนะคะสามารถติดต่อหาเก๋ได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะเก๋ฝากช่องทางของช่อง YouTube ด้วยนะคะชื่อช่อง Ford เก๋ Channel ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะไม่ชอบก็กดมานะคะแล้วพบกันในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ